ตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย ออกมาเจอกันหน่อยไหม ผม อยากขอโทษคุณจริงๆนะ
อย่าดีกว่าค่ะพงษ์ ภรรยาคุณรออยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอคะ กลับไปหาเขาดีกว่าค่ะ
แต่ว่า
แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ เห็นไหม เขาอยากมาหาฉัน แต่ฉันยังบอกให้เขากลับไปหาคุณ เห็นไหมคะ ถ้าฉันอยากจะแย่งผัวคุณ ฉันคงทำไปนานแล้วล่ะ เพราะมันไม่ได้ยากอะไรเลย ทีนี้ก็ขอให้เข้าใจสักทีนะ ว่าฉันไม่เคยจะแย่งอะไรไปจากคุณ เพราะฉะนั้น อย่าล้ำเส้นกับฉันอีก อย่าเป็นศัตรูกับฉันเลยนะ ขอเตือนไว้ตรงนี้